สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งสวดมนต์ออกมาจากห้องพระครับ ขอ บุญรักษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ <coughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีครับ ที่แรกก็ ว่าจะทำคลิป เอาเวลาที่ตอนสวดมนต์ครับ ก็ กลัวจะติดลิขสิทธิ์เขาผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมก็เลยไม่ได้ทำช่วงเข้าห้องพระ ก็เลยเอา มานั่งทำคลิปก่อนเข้านอนนี่ครับ จะพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นี่ครับ ผมก็อยากทราบเหมือนกัน สมมติว่า ผมทำคลิปคลิปเนี้ย มีเสียงเพลงเสียงอะไรเข้ามาเนี่ยครับ แต่คลิปอื่น ในช่องของผมไม่มีเสียงเพลงไม่มีอะไร เขาจะเอาไปรวมกันหรือเปล่าครับกับวิดีโออันอื่นครับ หรือจะติดแค่ลิขสิทธิ์แค่คลิปเดียวของเราครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ท่านใดที่ มีข้อมูลมีอะไร ที่แนะนำก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ศึกษามากครับ เพราะว่า เวลาบางครั้งก็ทำงานทำอะไรเนาะ มันก็จำกัดเวลาจำกัดอะไร เพื่อนๆท่านใดที่ รู้ แล้วก็ ทราบนะครับ ก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ ขอฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ท่านใดที่แวะมาชมแวะมาอะไรก็ผมก็จะกลับไป เยี่ยมไปชมไปให้กำลังใจเช่นกันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้ผมตลอดมา ครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม บาย ฝันดีมีสุขครับ